สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวใน part นี้จะมาสอนทำบันไดเลื่อนนะฮะ <coughs> นะครับ หลายคนอาจยังไม่รู้นะ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงรู้แล้วแหละนะฮะ ว่ามันทำกันยังไงนะครับ โอเค การทำนะก็ง่ายมากนะครับ ครับ ปกตินะครับ อันนี้ผมเอามาจาก AFK นะ เห็นปะนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการ AFK แหละครับ เป็นระบบ AFK นะฮะ ที่หลายคนก็รู้กันอยู่นะครับ ว่ามันทำกันยังไงนะครับ ใครที่ทำระบบ AFK เป็นเนี่ย ก็จะทำอันนี้เป็นด้วยนะครับ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ย ซึ่งไอตรงนี้แหละที่ผม copy มานะครับ น้ำจะลอยขึ้นมาใช่ป่ะ ตรงนี้ผมเลยทำให้มันลอยขึ้นมาด้วยนะครับ <coughs> ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บนะครับ ก็คือมันจะขึ้นที่สูงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ทีนี้ก็วางปึ๊บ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 โอเค วางปึ๊บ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 เสร็จ อุ้ย น้ำไหลนะฮะ โอเค นะฮะ ทีนี้มันก็ไหลมาแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะทำต่อเนี่ย ก็อย่างนี้นะฮะ นะครับ ปึ๊บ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 นะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยว อย่างเงี้ยนะครับ เราก็วางไปนะฮะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เพิ่มไปนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นะครับ จนแบบยาวอะฮะ ทำจนยาวเลย